ก่อนเราบอกเอาอ้า
ได้
อ้าวนะ
วันนี้เฮาสิมาพากันเล่นเกม บ่ได้โยนขวดแล้วมันตั้งได้สิมีขนมให้คนละหนึ่งห่อ ถ้าบ่ได้โยนมันล่มแหละ
กลับไปต่อแถวใหม่เนาะ
แถวใหม่ วนเวียนจนกว่าขนมสิหมดดีบ่
ครับ
เออดีดีโอเคเนาะ
เอาด้วย
มีสองแบบให้เลือกเอาขวดไหน อ่าโอเคเอาขวดนี้เอาใครจะเริ่มก่อนกาย
ค่อยค่อย
อ่า
อ้าวไปต่อแถวไกล
ไป อ้าว
อ้าวเอาไป
ใครตั้งใครตั้งได้เด้อใครตั้งได้
อ้าวเอฟเดี๋ยวเอฟเอฟเอาก่อนเอฟเอาก่อนเอาหนึ่งห่อ
โอ้ห่อเดียว โอ้ไปต่อแถวเลย เออ
อ้าวกีตาร์ไปต่อกันครับ
ไปต่อแถวลูก
กีตาร์ไปต่อแถว
ไปต่อแถวลูก
ไปขอน
มีสติสติ
อ้าวไปขอนไป
ต่อแถวต่อแถวเร็วเร็ว
อ้าวเฮียนได้
เฮียนอ้าว ไป เร็วเร็วเร็วใครตั้งได้ใครล้มไม่ได้เด้อ
อ้าวไปต่อไหมไปต่อไหม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อ้าวนัดได้
ได้ เร็ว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 อยู่ที่ฝีมือแล้วอยู่ที่ฝีมือแล้ว
อ้าว กายไม่อีกหลอดหรอบอกเอา อ้าว
กายคือเก่งกันว่ะ
บอกกันนี่แหละเล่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 
เอาหามเลือกไปไม่มีสิทธิ์เลือกไปเอาหลอบไหมที่เอาหลอบไหม
เออไม่มีสิทธิ์
ว่า
อ่า
ว่าบ่ได้
ไม่ได้เอาเร็ว ไม่ได้
เอากีตาร์
ออกอาการด้วยอาการเป็นไง
ไปไปต่อแถว
ได้
เอา
ไม่ได้
ไปตั้งได้
เร็วเอฟ
เอา เอาผู้ไหม
ไม่ได้ อ้าวไม่ได้เร็ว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 
แต่แบบเร็วเลยอ้านี่โน่ได้แล้ว
ไปแล้วต่อแถวต่อแถวเร็ว มีเยอะแยะมีเยอะแยะ เอาน้องนัดเร็ว
โอ้
ไม่ได้เร็ว
กี่เบิร์ดกี่เบิร์ดอ้าวเบิร์ดได้
ยากอยู่นะ
โอ้ปากกาแกกินไปนำเลย อ้าวบ่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยกินเลยกินเลย
เอาว่าโอ้ย
เอา
เออทำทางทำทางเด้อ ไปต่อแถว
ไปต่อแถวไหมลูก
โอเร็ว
เออพยาขอนมันจะได้กินบ่พยาขอน
ไม่ใช่ขอน เอาเอฟไม่ได้ เอาไปก็ไม่ได้เอานีโน่เร็ว
เอาเบิ้ง
เฮ้ย
เจ็บอ้อ
เอา เอาน้องได้น้องนัด
ได้
ไม่ได้โกโก้เร็ว
โกโก้ให้ได้กินโก้
โกโก้
โอ้ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ไหน
ฮึบ
ที่บนตั้งใจแต่ว่า
ไม่ได้พี่เบิร์ดไม่ได้เอากายเร็ว ฮึบ ไม่ได้ เอาว่า
เอ้ยเอ้ยมา
ว้า
เอ้ย
เอาเร็วแทน
แทนแทน เอ้
เอาแทนแทนเอา
โอ้
ยกีตาร์
ดีโอเร็วเฮ้ย
ย
กีตาร์
ดีโอ
อ้า
โอ้โห ดีโอ
ว
โอ้โห
โอ้โหเก่งมากเลย
ว่ะ
ไอ้สองหอ
นี่
โอ้โห
แล้ว
ทำสถิติว่ะ
โอ้
โอ้ยเก่งแท้
อ้าวนาทีไม่ได้เอาเอฟเร็วเร็วเร็ว
อ้าวโน
ลำดีตีสองหอแล้ว
เร็ว
โอ
อ้าวเอฟก็ไม่ได้เร็ว
้
พี่ตาไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
อ้าวกายก็ไม่ได้ เอานีโน่เร็ว
นีโน่เอาหอที่สองเฮ้ยโอ้ย
อ้าวไม่ได้เอาน้องวิวเร็ว น้องวิวก็ไม่ได้เอาน้องนัท
โอ้ยเกือบ
น้องนัทสู่เขาน้องนัทสู่เขา
เร็ว น้องนัทก็ไม่ได้เอาโกโก้
เอ้ ย โกโก้กลับมาอีกรอบนึง
โกโก้ไม่ได้เอาคีเบิร์ด
ก็โคไม่ได้กินเลย
เฮ้ย คีเบิร์ด
มีมี
กินเบิดเอ้ยเบิดได้สองแล้วเว้ยเอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลยเว้ย
มีสมาธิแน่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้
ไก่ โอ้ยเกือบไก่
มาเร็วเร็วเฮ้ยดีโอมาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ดีโอมาแล้ว
ใจเย็นว่า
อ้าวมาไม่ได้
โอ้ยบ่หลอบเว้ย
เอาแทนเร็วต่อแถวต่อแถว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแซมแซมแซมนี่เนี่ยแซมนี่เนี่ย
เอ้าลิโอ
เฮ้ย
เนี่ยแชมป์นี่เนี่ย
แถมเหรอ
โอ้
โอ้
เฮ้ยไม่ได้ต่อแถวเร็ว
ย
ย
เออ
พยากรณ์สู่เขา
ต่อแถวต่อแถวเร็ว
เฮ้ยพยากรณ์ พยากรณ์ได้แล้ว
ไม่ใช่คอนได้เลยต่อแถวต่อแถวเร็ว
โอ้ มีสมาธิมีสมาธิ
เอา เอา
มีสมาธิ
เอาเอาเร็วเร็วเร็วก็จะได้ต่อไป
เอาเอาให้ได้เอาให้ได้ น้องนัทเอา เอาไผสิไผสิได้เอา
เร็ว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 
โอ้
เอาไผสิได้ฮอดิ
ไม่ได้ดอก
อ้าวกี่เบิร์ดได้แซมกี่เบิร์ดได้สาม้
โอ ย
โอ้กี่เบิร์ดได้สามห่อกะ
คือเก่งเลย
จบการแสดงครับ
กะได้จักห่อ
หอเดียว
ห่อเดียว โอ้
เดี๋ยว
ดิโอได้สองพยาคอก็ได้ เอฟ เอฟ ได้อยู่บ่ เอฟได้หนึ่งห่อโอ้ได้เกือบหมดทุกคนยังไผบ่ทันได้นี่
เอาใครไม่ได้มาใครไม่ได้ ไม่ได้ร้องไห้ดิใครไม่ได้ร้องไห้
ยังสามคนบ่ได้บ่ เออ อ้าวครับผมสีสันเล็กน้อย เดี๋ยวจะพาเล็กน้อยเตะฟุตบอลก่อนบาทพี่น้อง
กูได้กับใคร
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม
ได้หลายกับใครมูกินนะ